ก็สวัสดีครับ วันนี้เราพบปัญหานะครับที่ ตัวแบตเตอรี่ของสว่านมือนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับวันนี้เราก็จะมา ให้ดูกันว่าอาจจะเป็นที่ตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ซึ่งจากที่แกะมานะครับ ก็จะมีขั้วแบตนะครับที่หลุดนะครับ นี่ครับหลุดแบบ เนียนๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกรณีที่อาจจะบัดกรีหลุดนะครับ จากการกระแทกกระทั้นหรือจากบัดกรีไม่ดีก็เป็นได้ครับ จากที่ลองใช้งานได้เคาะบ้างไม่เคาะบ้างก็เลยทำให้ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ปัญหาก็น่าจะเป็นที่ตรงนี้นะครับ เผื่อใครเจอกรณีเดียวกันก็ลองแกะทดสอบดูนะครับ เราทำการบัดกรีใหม่ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ กับแบตเตอรี่สว่าน แบตนะครับถ้าใครคุ้นยี่ห้อหน้าตาก็จะเป็นตัวนี้ครับ ราคาไม่แพงแน่นอนครับ ตามคุณภาพนะครับ นะครับ 4 ก้อนนะครับก็น่าจะ 4 ก้อนก็น่าจะ 18 โวลต์นะครับ อันนี้ไม่รู้ทำไมเขียน 48 นะครับ นะ คุณน่าจะหลอกดาวหรือเปล่านะครับ 48 โวลต์แม็กนะครับ นะไม่แน่ใจนะครับ ก็ พิจารณากัน ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า ไม่น่าจะเป็น 48 โวลต์ได้นะครับ ก้อนละ 3.7 นะครับ